ยุคนี้เป็นยุคที่โลกสว่างจริงๆเลย ที่เพื่อนร่วมโลกของเราใบนี้เนี่ยเปิดหัวใจให้ขยาย หัวใจกว้าง ไม่ใช่ ปิดกั้นใจเหมือนแต่ก่อน ตอนนี้ทำความเข้าใจแล้วว่าสมาธิคือของสากลที่ทุกคนสามารถศึกษาได้ โดยไม่ขัดแย้งกับความเชื่อดั้งเดิม ใครจะมีเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดก็สามารถที่จะทำสมาธิได้ ก็แค่หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย หลับตาเฉยๆไม่ขัดแย้งกับความเชื่อใดๆ ไม่ผิดบทบัญญัติ ของศาสดาที่ตนเคารพนับถือ พระสมาธิคือการเชื่อมโยงใจให้เข้าไปถึงแหล่งแห่งสันติสุขภายในที่ไม่มีขอบเขต เหมือนออกทะเลแห่งความสุข ที่ไม่มีขอบเขตจำกัดอย่างนั้น ทะเลแห่งความเบิกบานเห็นไหมจ๊ะ อย่างนั้นทุกคนสามารถทำได้แค่หลับตานี่ผิดไหม ผ่อนคลายร่างกายผิดไหม เอาใจนึกไว้กลางท้องผิดไหม เห็นไหมจ๊ะ ใจเราเนี่ยปกติแล้วก็ส่งไปข้ามประเทศไปที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวโลกอื่น ไปประเทศซีกโลกตะวันตกมั่งตะวันออกประเทศนู้นประเทศนี้ หรือ ประเทศเดียวกันแต่ว่าทิศเหนือทิศใต้ออกตกภาคกลาง หรือจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ เห็นไหมจ๊ะอำเภอนั้นอำเภอนี้ตำบลนั้นตำบลนี้บ้านนั้นบ้านนี้หลังคาบ้านนั้น เออดีเหมือนกันนะ ไปดูหลังคา หรือไปดูคนอยู่ใต้หลังคาบ้านนี้ ก็แปลว่าเราสามารถส่งใจได้ทุกที่ แต่ที่เดียวที่เราไม่เคยส่งใจเลยคือกลางท้องเรากลางกาย เพราะเราไม่รู้ว่านั่นแหละคือแหล่งกำเนิดแห่งความสุขที่แท้จริง สุขที่ไม่มีประมาณที่ ไม่เหมือนสุขใดๆเลย แล้วพอก็ถึงแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อ ตรงนี้แหละ เป็นที่เดียวที่จะทำให้มนุษย์ เลิกขัดแย้งกัน หมดความรู้สึกว่าเราแตกต่างกัน แล้วเราจะเลิฟกัน มีความรักและหวังดีปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นตอนนี้สมาธิเป็นของสากลที่ทุกคนทำได้